มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ อาจารย์จินตนาวัชรโพธิกรวันนี้ฟังคำศัพท์เกี่ยวกับการส่งออกและนำเข้าสินค้าค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ ได้ยินเสียงอาจารย์จินนี่ก็ต้องคิดถึงภาษาอังกฤษกันเลยใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงการขึ้นภาษีนะคะของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหรือว่าทรัมป์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะเล่นอะไรนะคะ เราก็ทางทีมประเทศไทยเราก็ส่งนะคะต้องบอกว่าส่งตัวแทนนะคะไปเพื่อที่เจรจา แต่จนแล้วจนรอดค่ะ ก็ยังไม่ได้เข้าพบเจรจานั่นเองนะคะ ก็ลุ้นให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์จินนี่ก็เลยมีคำศัพท์ค่ะ ที่เกี่ยวกับสินค้านำเข้าส่งออกนะคะ แล้วก็ภาษีศุลกากรมาฝากกันด้วยนะคะ ว่าไอ้ที่บอกว่ากระทบกันถึงตลาดโลกเนี่ยมันเป็นยังไง มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า import import ตัวนี้เนี่ยนะคะจะสะกดด้วยตัว import ค่ะ import เนี่ยจะแปลว่านำเข้า หลายๆท่านเนี่ยบางท่านเนี่ยทำงานนำเข้าส่งออกนะคะ หรือว่าหากไม่ได้ทำเนี่ยบางทีก็มีลูกหลานทำงานอยู่ที่บริษัทนำเข้าส่งออกนะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เราบอกว่า Thailand imports many electronic goods from China. Thailand imports many electronic goods from China. แปลว่าประเทศไทยเราค่ะนำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากเลยจากจีน ส่วนใหญ่อะไรที่เรานำเข้าอะค่ะก็มักจะเป็นสินค้าหรือเป็นของที่บ้านเราไม่สามารถผลิตเองได้นะคะ แล้วพอเรานำเข้าปั๊บเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของภาษีขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งของหลายๆอย่างอะค่ะบางทีอยู่ที่ประเทศต้นทางเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจะมาสูงที่กำแพงภาษีนี่เองนะคะ และคำศัพท์ที่สองค่ะ มี import แล้วก็ต้องมีคำนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า export ค่ะ export e x p o r t ตัวนี้จะแปลว่าส่งออกค่ะ มีนำเข้าก็ต้องมีส่งออกนะคะ ประเทศไทยเราส่งออกอะไรบ้างนะคะ We export rice to many countries around the world. We export rice to many countries around the world. เราส่งออกข้าวไปยังหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ต้องบอกว่าข้าวหรือผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรของไทยเราอะค่ะ เรา export หรือเราส่งออกหลายหลายประเทศเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ มันไม่ได้มีแค่ประเทศไทย ต้องบอกว่าคู่แข่งของเราที่น่ากลัวมากๆเลยอะค่ะ ก็คือเวียดนาม เวียดนามมีทุกอย่างที่ประเทศไทยเรามี และที่สำคัญนะคะ ผลิตได้เยอะด้วย แล้วก็ คุณภาพใกล้เคียง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของแรงงานนะคะ อีกอย่างหนึ่งเท่าที่มีโอกาสไปสัมผัสกับเวียดนามมานะคะ คนเวียดนามก็ขยันมากๆจริงๆทุกคน คนเวียดนามขยันจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้ของเขาเนี่ยเยอะกว่าบ้านเราแล้วนะคะ ตอนนี้แซงบ้านเราเลยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาก็ไม่ธรรมดาค่ะ ล่าสุด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกปีที่แล้วนะคะ ข้าวหอมมะลิเราเนี่ยก็ต้องแพ้ให้กับข้าวดอกลำดวน ข้าวดอกลำดวนที่กัมพูชาขึ้นเป็นชนะที่หนึ่งของโลกนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์อะไรที่ คนไทยเราต้องกลับมาคิดแล้วค่ะว่า what happened เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเรานะคะ คำที่สามค่ะ tariff tariff ตัวนี้สะกดด้วยตัว T A R I F F ค่ะ T A R I F F tariff ภาษีศุลกากรนะคะ The government increased tariff on imported cars. The government increased tariffs on imported cars. รัฐบาลเนี่ยเพิ่มภาษีศุลกากรสำหรับรถยนต์นำเข้าค่ะ คำที่สี่นะคะคำว่า custom custom C U S T O M S custom แปลว่าศุลกากรค่ะ You need to declare these items at customs. You need to declare these items at customs. แปลว่า คุณจะต้องแจ้งรายการสิ่งของเหล่านี้ที่ด่านศุลกากร และประโยค และคำศัพท์คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคำที่ห้าค่ะ trade trade T R A D E trade trade นะคะ ตัวนี้จะแปลว่าการค้าค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Free trade agreements help boost the economy. Free trade free trade ก็คือการค้าเสรีนั่นเองค่ะ agreement เนี่ยแปลว่าข้อตกลงนั้น free trade agreement ก็คือข้อตกลงทางการค้าเสรีค่ะ help boost boost คือช่วยกระตุ้น ช่วยกระตุ้นอะไร economy ค่ะ เศรษฐกิจของชาตินั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่านี่เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ tax ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ สินค้าภาษีนำเข้าส่งออกต่างๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านถ้าติดตามข่าวเนี่ยก็น่าจะได้ยินคำศัพท์เหล่านี้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราลองเอามาหัดใช้ดูแล้วกันนะคะ อย่าลืมค่ะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ แค่อาศัยความกล้านะคะ แล้วก็ฝึกฝนเรื่อยๆ เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ Thank you so much for today. Bye.
ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะ